ว้ายตุย
เดี๋ยวพึ่งใจเย็น
ว้ายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวใกล้ละ เราอยู่ตลาดสดสตาร์นะครับตอนนี้อยู่ตู้คีบ
ฉันว่ามัน ฉันว่ามัน
ตู้คีบตุ๊กตุนตุ๊กตุน
มันต้องนี่แนบออกมา
กำลังดูนะว่า อันไหน
เรื่องนี้น่าได้นะเนี่ย
อืม บรรยากาศร้าน
ไม่คีบไม่ได้
มีตุ๊กตาให้กด ครั้งละสิบบาท ตุ๊กตากดเพียบเลย
ว่าตัวนี้ได้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยอือหือ
ไม่ติดไม่ได้ ถ้าเขาจะเอาอีตัวนี้มา ไว้ไม่ติดเลย พอกลับบ้านเรา
อย่าอย่าให้โดนขอบ
ไม่โดนนะ
เออ
ได้อยู่มั้ง
ครับ
มือมันร่วง
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
อุ้ยมัน มันต้องเกี่ยเกี่ยออกมา
เอายี่สิบบาท
มันไม่ได้มันเว้ย
มันทำอันเนี้ย
ลองลองลอง
ไม่ได้หรอ
อันเนี้ยน่าได้แต่ต้องเยอะ
เออเขาก็ว่าอันนี้อันละเท่าไหร่อ่ะ เราโอนให้ทางยี่สิบบาท
แล้วกัน
หนึ่งเหรียญเหมือนกัน
หนึ่งเหรียญเหมือนกันเหรอคะอ๋อ เนี่ยอีตัวนี้ได้เชื่อ
เนี่ยก็มันตกเลยเนี่ยที่มัน ลองดูซิ
เนี่ย
สีฟ้าเหรอ
ลองดูซิมิวสีอยากได้สีฟ้า
ไม่แต่มันไม่ มันไม่ใช่พวงกุญแจนะ
เออแต่เขาชอบพวงแจไง ทำไมไอเกมนี้มันกลับมาฮิตอีกแล้ว ไว้ปะ
น้องคีบเลย
นั่นมันจะตกอยู่แล้วอีนั่นน่ะ
นี่ไหน
อีนั่นน่ะ
เนี่ย
เนี่ย
เอาอีเนี่ย
ไปเขี่ยเขี่ยมันลง
ลองดิ
อ๋ออยู่ไงวะ
เอาตัวมันกลับ
อย่าให้โดนขอบ ทำไงไม่ให้โดนขอบ
มันยังไงมันก็ต้องโดน
อืม
ดูดูแล้วอะ ตัว เอาแล้วนะ โอ้ย
มันเอ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้โหย อีกทีหนึ่งได้
นี่ไง
อีกทีหนึ่งได้
นี่แหละ
ชัวร์
ไอ้ตัวนี้เหรอ
อ้าวน้องอยากได้ตัวไหน
มันไม่น่ารักอ่ะ
หนีบหัว
เอกได้แล้ว อีรัก
ป๊อปวาย
บอกแล้วป้ากลับบ้านเถอะ
<laughs>
เนี่ยมาเสียตังค์เล่น
ใจร้อน
คนมันรวย
ตุ๊กตาเต็มเลย